สวัสดี FC ครับวันนี้เราก็ยังคงอยู่กับ Mio 125 คันนี้กันนะครับ สืบเนื่องจาก Mio 125 คันนี้นะครับเขาบอกมาว่าคาบูเดิมนะครับคาบูเดิมก็คือคาบูลูกนี้ นะครับใส่แล้วนะครับใส่เข้าไปแล้วรถมันสตาร์ทติดยากมันมีอาการดันย้อนออกคาบูเรเตอร์รถมันเร่งไม่ขึ้นนะครับเพื่อนๆนะเขาก็เลยทำการเปลี่ยนคาบูเรเตอร์มาใหม่นะอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนั่นแหละ นะครับทีนี้นะครับ เราก็จะลองเอาคาร์บูเรเตอร์ลูกเดิม นะทำการล้างแล้วก็ประกอบเข้าไปนะครับ ว่ารถมันจะเร่งขึ้นไหมนะครับ เราจะหาสาเหตุกันนะครับว่า Mio 125 คันนี้สาเหตุมันเกิดมาจากอะไรกันแน่นะครับ ที่ว่ารถสตาร์ทติดยากเร่งไม่ขึ้นมีอาการดันย้อนออกคาร์บูเรเตอร์นะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าอาการที่ บอกว่ารถมันดันย้อนออกทางคาร์บูเรเตอร์เนี่ยมันเกิดได้จากหลายสาเหตุรถเดินเบาไม่ได้รถเร่งไม่ขึ้นเนี่ยมันเกิดได้จากหลายสาเหตุนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนนะครับ อันดับแรกเลยสิ่งที่เราเจอในรถคันนี้ก็คือตรงเนี้ยของคาร์บูเรเตอร์เนี่ยก็ไม่ใช่ตรงนี้ของกรองอากาศเนี่ย นะ ถ้าเป็นกรองอากาศของแท้มันจะมีรู2รูอยู่ตรงนี้นะมันจะมีรู2รูเขาจะเจาะ2รูมาเลยตรงนี้นะช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ในตระกูล Mio 125นะครับ125เนี่ยนะครับรูตรงนี้มันคือรูอะไรนะครับ ก็คือรูหายใจจากตรงเนี้ย ท่ออากาศนะครับจากตรงเนี้ยนะครับ เวลาที่ลูกสูบมันอัดอากาศขึ้นมา เวลาลูกสูบอัดอากาศขึ้นมาเนี่ย กำลังอัดส่วนหนึ่งมันจะลอดแหวนลงไปท้องอ่างพอมันลอดแหวนลงไปท้องอ่างนะครับ มันก็จะ เวลาอัดอากาศขึ้นมาเนาะอากาศมันลอดลงไปท้องอ่าง มันไปอยู่ในท้องอ่างไปอยู่ในห้องเครื่องนะครับ เวลาที่ลูกสูบเคลื่อนที่ลงนะครับ เวลาลูกสูบเคลื่อนที่กลับลงไปเนี่ย มันจะดันอากาศภายในห้องเครื่องออกมาทางรูระบายนะของรถทุกรุ่นทุกคันเลยนะครับ ทีนี้ ถ้าหากว่านะครับกรองอากาศมันไม่มีรูตรงเนี้ยนะครับ เพราะว่า ฝาปิดกรองเนี่ยเห็นไหมฝาปิดกรองเนี่ย ตรงเนี้ย เขาทำซีลมาล็อกไว้อย่างดีไม่ให้ นะครับ อากาศมันรั่วจากจุดอื่นนะถ้ากรองอากาศเนี่ยนะครับไม่ทำการเจาะรูมานะครับเนี่ยถ้าตรงเนี้ยเขาไม่เจาะรูมานะครับ เวลาที่ลูกสูบมันเคลื่อนลง ถ้าเขาไม่เจาะรูมานะ เวลาที่ลูกสูบเคลื่อนที่ลง มันจะดันอากาศออก อากาศที่ต้านอยู่ใต้ลูกสูบนะครับ อากาศที่ต้านอยู่ใต้ลูกสูบมันจะดันออก มันดันออกไม่ได้ มันก็เลยไปต้านการเคลื่อนที่ของลูกสูบ ดังนั้น ในการที่มันต้านการเคลื่อนที่นะครับ อากาศที่กำลังอัดมันอัดขึ้นมาแล้วมันลอดแหวนลงไปมันไปอยู่ในท้องอ่างนะครับ มันต้านลูกสูบ นะครับมันต้านอยู่ใต้ลูกสูบเวลาที่ลูกสูบเคลื่อนลงเนี่ยมันจะหน่วงพอมันหน่วงรอบนะครับรถไม่มีกำลังนะครับ รถไม่มีกำลังรถเร่งไม่ขึ้นดันย้อนออกคาร์บูเรเตอร์นะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับทุกท่านนะ นะครับยังไงก็ตามแต่นะครับเดี๋ยว เราลองทำการล้างคาร์บูเรเตอร์แล้วเอาคาบูมาประกอบดูก่อนนะครับถ้าล้างแล้วมันดีขึ้นเราจะเอาคาร์บูเรเตอร์ลูกนี้ แยกชิ้นส่วนไปทำการต้ม นะครับต้มเพื่อให้ ช่องทางเดินของอากาศต่างๆเนี่ยนะครับ มัน ให้ความร้อนให้น้ำมันวิ่งเข้าไปดันเอาเศษสิ่งสกปรกออกจากท่อต่างๆภายในคาบูเนี่ยมันจะมีท่ออากาศรูเล็กๆต่างๆภายในคาบูพวกนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำการล้างคาร์บูเรเตอร์แล้วก็ประกอบก่อนเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบไปพร้อมกันนะครับ ครับทุกท่านหลังจากที่เราทำการถอดแยกเอาลูกเร่งออกมาเราก็มาเจอตรงนี้ นะเท่าที่เราดูเนี่ยเข็มเร่งเนี่ยเป็นของใหม่เทียมนะ เข็มเร่งเป็นของใหม่เทียมที่นี้ นะครับมันมีแหวนเกินมา1ตัวมันไม่ใช่ฟีโน่นะถ้าเป็นฟีโน่มันจะมีแหวนตัวนี้นะถ้าฟีโน่มันจะมีแหวนแต่รุ่นนี้มันไม่มีนะครับพี่น้อง FC นะการที่ท่านไป ทำการปรับยกเข็มเร่งนะถ้าหากว่าเราทำการ ปรับยกเข็มเร่งขึ้นเยอะเกินนะครับ มันจะเกิดอาการน้ำมันท่วมพอน้ำมันท่วมมันจะดันย้อนออกคาบูดังนั้นไม่ต้องใส่นะเข็มเร่งของเทียมมันก็มีผลอยู่แล้วนะมันความเดียวมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับกับของแท้นะครับมันก็จะมีผลนะ ครับทุกท่านก็หลังจากที่เราทำการรื้อคาบูออกมาแล้วนะครับ เรามาดูความผิดพลาด สิ่งที่จะทำให้รถคันนี้มันมีอาการดันย้อนออกคาบูก็คืออาการน้ำมันท่วมระดับน้ำมันภายใน คาร์บูเรเตอร์มันสูงนั่นเองนะครับมันจึงมีผลทำให้ นะครับรถสตาร์ทติดยาก นะครับน้ำมันท่วมมันก็เลยเร่งไม่ขึ้นนะครับมันเป็นเพราะอะไรเราดูตรงนี้นะเดี๋ยวซูมให้ดูนะ เห็นไหมอะไรมันขาด ตรงเนี้ยนะครับเนี้ยนะครับตรงนี้เห็นไหม มันผิดปกติอยู่เห็นไหมเนี่ยไอ้ตรงขาลูกลอยเนี่ยนะครับ เห็นไหม เข็มของขาลูกลอยนะครับ เหมือนมันไม่ได้ เกี่ยวกันเหมือนมันจะหลุดไงเหมือนมันหลุดอะนะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลูกลอยเนี่ย นะครับมันต่ำผิดปกตินะครับมันต่ำผิดปกติ นะครับถ้าลูกลอยต่ำแบบนี้น้ำมันมันสูงแน่นอนนะครับ ลูกลอยมันไม่น่าจะอยู่ต่ำขนาดนี้นะครับลูกลอยมันไม่น่าจะอยู่ต่ำขนาดนี้มันควรที่จะยกขึ้นมานิดนึง นะครับอันนี้มันต่ำลงไปติดพื้นเลยนะครับทุกท่านนะเอาเดี๋ยวลองถอดออกมาดูก่อนนะ ครับทุกท่านนะอ้าวก็มาดูกันตรงนี้นะครับจุดที่ทำให้ นะครับ รถมันมีอาการน้ำมันท่วมนะครับอันเนื่องมาจากชุดลูกลอยมันสึกนะครับทุกท่านนี่ตรงนี้นะครับ ตรงปลายนิ้วเนี่ยมันจะมีรอย จุดกลมๆอยู่นะครับกล้องไม่โฟกัสอีกนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงที่ เรียกว่าเข็มลูกลอยกับลูกลอยมันสัมผัสกัน เราจะสังเกตได้ว่ามันเป็นหลุมลงนะครับ อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะ มันเป็นหลุมลงเห็นไหม เนี่ยไอ้ตรงเหล็กที่เป็นแง่งออกมาเนี่ยที่เป็นเดือยออกมา มันจะเป็นหลุมลงเห็นไหม ตรงนี้มันเป็นหลุมลงมันก็ทำให้ระดับน้ำมันภายในลูกลอยมันสูงขึ้นนั่นเองในห้องคาบูมันสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ทีนี้ดูลักษณะการดัดและดัดผิดด้านนะ จริงๆควรที่จะกดตัวนี้ลง ควรที่จะกดตัวนี้ลงแต่เขาไปงัดขึ้นให้มันแหงนไง ตรงเราควรที่จะดัดเพื่อชดเชยนะครับ ดัดชดเชยก็คือกดมันลงไป นะครับ กดเหล็กตัวนี้ให้มันงอลงไป แต่ตัวนี้เขางัดขึ้นมาข้างบน งัดขึ้นมาข้างบนนะครับ ดูเหมือนว่ามันจะทะลุเลยหรือเปล่าเนี่ย มันใกล้ๆจะทะลุแล้วมั้งเนี่ย นะครับมือสั่นกล้องมันก็เลยไม่โฟกัสนะ มันมีร่องรอยเหมือนจุดกลมๆเหมือนมันจะทะลุแล้วนะครับ ตรงนี้อาจจะได้ซื้อชุดลูกลอยใหม่นะครับ ทุกท่านนะอ่ะยังไงเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงนะครับ ลองดัดดูก่อนนะครับ ทุกท่าน